สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้มาดูนะครับ วันนี้ ก็จะ มีการไปงานนะครับขาวดำกันนะครับ มีหลายๆช่องครับ ก็ไปกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่เฟื่องบุญชูป้าฮันนี่นะครับ พอฟื้นนะครับ พอฟื้นก็ไปต้นฮักก็ไปนะครับพี่แอนนะครับ พี่แอนนู่นนะครับนั่งอยู่ตรงโน้น นะครับ พี่แอนก็ไปนะครับ อ่า แม่ แม่พีแม่พีก็ไปนะครับแม่พีนะครับแล้วก็ เอ่อยาโจ้ก็น่าจะไปด้วยนะครับ ยาโจ้ก็ไปด้วยนะครับนะนี่นะครับ ยาโจ้ก็ไปนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี แล้วก็พี่แอนนะครับพี่แอนก็ไปนะครับ พี่ชัย Channel ก็ไปนะครับพี่ช่างพงก็ไปนะครับ ก็นี่ครับหมด พอฟื้นนะครับเนี่ยหมดฟื้นเด้อก็ไปนะครับ นี่ครับพี่ เฟื่องบุญชูป้าฮันนี่ก็ไปนะครับนะ ต้นฮักไปด้วยนะครับนะ นะ นะครับพี่เฟื่องบุญชูก็ไปนะครับ นะครับแล้วก็ ป้าจันหอมก็ไปด้วยนะครับป้าจันหอม Channel ก็ไปนะครับ อืม ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนะและตอนนี้ก็กำลัง มีการไลฟ์สดนั่งรอลุงนะครับเพราะว่าลุงกำลังเตรียมตัวที่จะไปงานขาวดำนะครับ นี่นะครับพี่เฟื่องก็ยัง ไลฟ์สดรอลุงป้าอยู่นะครับนะ นี่นะครับ ยาหนิงคุณนาทีก็ไปนะครับคุณนาทีก็ไปนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับแม่ นี่ครับ ก็เตรียมไปงานของพ่อพระอาจารย์พลนะครับเป็นงานขาวดำนะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่ครับก็ลุงก็เตรียมตัวออกมาแล้วนะครับลุงเตรียมตัวออกมาแล้วครับ
ไปรถลุงแล้วค่ะนะคะ เห็นนะคะผู้ชายเขาไปหุ้นน้ำรถที่จะไปนอก
ลุงก็ นะครับลุงก็มาออกมาแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับนะ นี่นะครับ นะครับลุงเตรียมตัวออกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเตรียมตัวไปงานขาวดำนะครับ นะครับก็ทยอยทยอยเตรียมตัวกันมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นี่นะครับก็ ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับนะ อ๋อย่าย่าอาชิก็ไปนะครับนี่นะครับสวัสดีครับย่า
จ้า เฝ้าบ้านบ่ เฝ้าบ้านบ่
ไม่ได้เฝ้าครับ นี่ครับอ่าลุงก็สตาร์ทรถแล้วนะครับลุงก็สตาร์ทรถรอแล้วนะครับนะ ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็เตรียมตัวรอกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับลุงจิมมี่นะครับอ่า และ ลุงพันธ์นะครับหรือลุงไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็ไปด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ ก็เตรียมตัวที่จะไปกันแล้วนะครับ
ไปแคนนะคะก็ เนาะเหมือนมาที่นี่นะคะแฟนลูกนะคะเนาะถ้าใครไปดูใน เฟซบุ๊ก ไอ้หอมเปียหอมไปสิงคโปร์นะคะเนาะ
นะครับ
ไอ้หอมชนะการแข่งขันนะคะไปประเทศสิงคโปร์นะคะลูกเป็นคนตัดค่าตัวให้แม่นะคะ ลูกเป็นคนตัดนะคะ ซื้อกระโปรงให้แม่นะคะแอนหอมเห็นนะคะเป็นกางเกงกระโปรงแม่หอมชอบใส่กางเกงกระโปรง ลูก
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พอถึงอ่ะ
ในระหว่างการ รอนะครับที่จะไปงานขาวดำของพ่อพระอาจารย์พลนะครับ
ใจที่อยากได้
นะครับ
ไม่ใช่ลูกไส้ขี่ไปเอาอะคุณหมอนะ เกียร์ถึงวันนั้นถามหาว่า
ไม่ไม่ครับ เอฟ ซี บางท่านเข้าใจ เราต้องแยกแยะครับ เราต้องแยกแยะระหว่างอ่า อ่างานศพเรื่องส่วนตัวกับเรื่อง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 ส่วนตัวกับเรื่องทางโลกทางทำเรื่องงานศพของพ่อท่านเราต้องแยกแยะเขาอยากให้
อ่า
เอฟ ซี นะครับแยกแยะด้วยนะครับกับสิ่ง
อ่าชี้แจงให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังหน่อย
ใช่อยากให้ เอฟ ซี แยกแยะนะครับ กับการที่เราจะไปกันในครั้งนี้นะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจเราแยกแยะนะครับทุกอย่างการสูญเสียเนี่ย
อืม
เอฟ ซี ต้องใจเขาใจเราเนอะถ้าเราสูญเสียผู้มีอุปการะคุณหรือว่าผู้อุปการีของเราเนี่ยไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ต้องเสียใจนะครับ ท่านแค่เสียใจพอแล้วนะครับ เอฟ ซี
ผมผมคิดอยู่เรื่องนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ร้อนแรง
ร้อนแรงอยู่ตอนนี้ครับนะครับ
อืมร้อนแรงตอนนี้แล้วพวกเราไปนี่ มันว่า กลัวทัวร์ลงอย่างนั้นอย่างนี้คุยกันอยู่นะ
ผมว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าว่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนี่ยเข้าใจ
ครับ
ต้องแยกแยะ นะครับ ต้องแยกแยะ เอฟ ซี ต้องแยกแยะให้
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
กันนะคะใครยังมากดไลค์กดติดตามก็ช่วย
อ่า น้องใบบุญก็มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับนี่นะครับ อ่าป้าก็ออกมาแล้วนะครับ
อะไรนะใจบุญนะคะนั้น อ่า
โอ้สวัสดีครับป้า
สวัสดีป้านี่ลุงป้าแต่งตัวสวยมาก
มีทุกคนจ้าฮะ
โอ้ย
เลย
เพราะว่ารองเท้าที่ป้าไปงานแม่พี่นาทีมันมีอยู่ข้างรถตู้อ่ะ สีดำ
อ่าค่ะ พี่แอนหอมก็ใส่สีดำก็ไปเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ลืมไปนะคะเนาะเห็นเพื่อนๆใส่สีขาวจ้ะ
มีใครเอาออกหรือเปล่า ไม่ใช่ข้างรถตู้นี้ในกล่องแล้ว น่าจะมีอ่ะมีในถุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่งั้นเอาไปเจอตู้นี้ก็ได้
ลุง
โอ้ย
นี่นะครับ ป้าก็ขึ้น รถนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี ป้าก็เราขึ้นรถนะครับ
เดี๋ยวไปชนเอาผ่านไม่ได้แล้วน่ะ เดี๋ยวมันจะออก
ป้าบอกแล้วค่ะ
แดงชนแดงมาน่าดูเลย
คุณป้าว่าป้าแต่งแต่งตัวสวยป้าสวยทุกวันนะเจ้า
นี่ครับป้าก็ขึ้นรถนี่ครับ
ห้ามบอกสวยนะคะ
ฮะ
หัวดูดีค่ะถูกต้องค่ะ